ล่าสุดในการเปิดตัว gimbal ใหม่ของ DJI นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ DJI อาร์ เอส สาม อาร์ เอส สาม Pro ที่ผ่านมานะครับ นอกจากจะเปิดตัว gimbal แล้วนะครับ เขาก็ได้มีการเปิดตัว Product อื่นๆ ของเขามาด้วยกัน สองสาม ตัวนะครับ แล้วก็มันก็จะมี Product Product หนึ่งครับ ที่สายวิดีโอสาย Production ดูจะตื่นเต้นมาก ๆ นะครับ นั่นก็คือในส่วนของ DJI Transmission ครับ หลายๆ คนเนี่ยยกให้มันเป็น King of Video Transmission System เลยนะครับทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะครับทำไม DJI Transmission ถึงน่าสนใจ เดี๋ยวเรามาคุยกันครับ กราบสวัสดีครับผมโนตจาก ZoomCamera ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเจ้า DJI Transmission กันครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ยังไงก็ฝาก Subscribe Channel ZoomCamera ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสร้างสรรค์ผลงานออกมาเรื่อยๆครับ ยังไงก็กราบขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยครับ สำหรับเรื่อง Video Transmission System นะครับ ในการถ่ายทำหลาย ๆ ครั้งเนี่ย มักจะมีหลายซีนที่เราไม่สามารถ add ตัวบุคคลเข้าไปควบคุมกล้องเลนส์ได้โดยตรงนะครับ อย่างซีนที่ต้องขึ้นเครนช็อต rolling ที่ต้องอยู่บนรถ หรืออยู่บนพวกอ่า cable cam นะครับ อะไรประมาณนี้เรียกได้ว่าหลากหลายซีนเลยนะครับ ที่ไม่สามารถจะมีคนอยู่ตรงนั้นได้เออซึ่งวิธีการที่จะทำให้เราเห็นภาพจากกล้องได้นะครับ เพื่อที่จะทำการควบคุมหรือโฟกัสเนี่ยเราก็ต้องมีในส่วนของอุปกรณ์ส่งสัญญาณภาพจากกล้องนะครับลงมาที่ภาคพื้นดินนะครับ เพื่อที่จะควบคุมกล้องนะครับ หรือว่า focus puller เนี่ยจะได้ทำงานในการควบคุมโฟกัสของกล้องได้ รวมไปถึงนะครับเพื่อให้ผู้กำกับเนี่ยทำการมอนิเตอร์ได้นะครับเออเยอะแยะไปหมดครับ เหตุผลที่จะส่งภาพจากกล้องมาที่จอมอนิเตอร์นะครับ ทีนี้นะครับการที่จะเอาภาพออกมาก็ สอง วิธีหลักๆด้วยกันนะครับ นั่นก็คือการลากสาย เอช ดี ไอ นะครับส่วนใหญ่เขาก็จะลากสาย เอช ดี ไอ เอช ดี เอ็ม ไอ ก็ว่ากันไปนะครับ ลากยาวออกมาจากตัวกล้องเลยใช้ในช็อตที่มันพอลากสายได้แบบไม่ไกลมากจนเกินไปอ่าอันเนี้ยคือถ้าลากได้เขาก็จะลากกันอ่าข้อดีก็คือมันจะไม่มีพวก delay ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่างที่ สอง ก็คือการส่งสัญญาณแบบไร้สายมานะครับ โดยใช้ Video transmission เนี่ยแหละนะครับก็มีหลากหลายยี่ห้อเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ Hollyland Vaxis นะครับ Teledec Accsoon นะครับอ่าอะไรก็ว่ากันไปนะ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีจุดเด่นจุดด้อย แล้วก็ราคาที่แตกต่างกันนะมันก็จะมีหลายสเปคหลายอะไรเงี้ยนะครับ หลักๆมันก็จะเป็นในส่วนของระยะการส่งสัญญาณว่าส่งได้ไกลแค่ไหน ความเสถียรความละเอียดที่ส่งได้นะครับจำนวนตัวรับภาพอะไรเงี้ยนะครับ ตัวรับภาพเนี่ยส่งออกจอได้กี่อันอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เรื่องในส่วนของการ delay นะครับ ซึ่งในงานบางงานที่ต้องการความแม่นยำสูงๆเนี่ยไอ้เรื่อง delay เนี่ยก็เป็นปัจจัยหลักเหมือนกันนะครับ ด้วยปัจจัยทั้งหลายแหล่เหล่านี้นะครับ รวมๆกันนะเออนะมันก็จะทำให้ในส่วนของราคาไอ้พวก Video Transmission System เนี่ยนะครับมีตั้งแต่หลักหมื่นต้นๆ ไปจนถึงหลักแสนหลายแสนเลยก็มีจุดเด่นหลักๆของ DJI Transmission นะครับก็คือในเรื่องของสัญญาณที่ไกลนะครับโดยที่ DJI เองก็เป็นผู้นำในเทคโนโลยีการส่งสัญญาณมีเทคโนโลยีการส่งสัญญาณของตัวเองอยู่แล้วนะครับ หลักฐานที่ชัดเจนที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องโดรนนะครับ ซึ่งทาง DJI เนี่ยก็ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งอยู่แล้ว อยู่บนด้านฟ้าอยู่แล้วครับ หลายๆ คนก็น่าจะพอเห็นภาพแล้วว่าด้วยความที่เขาเก่งเรื่องสัญญาณอยู่แล้วนะครับ เขาก็เอาระบบสัญญาณที่มีอยู่ในโดรนเนี่ยแหละมาใช้ในการส่งสัญญาณภาพได้ทั้งไกลแล้วก็มีความเสถียรนะ มันจะดีแค่ไหนนะครับ ถ้าเอาสิ่งนี้นะครับ ระบบสัญญาณจากเหมือนเหมือนที่อยู่ในโดรนเนี่ยนะครับมาใส่ในระบบส่งสัญญาณภาพ นั่นก็คือทำให้เกิด DJI Transmission ขึ้นมานั่นเองครับ DJI Transmission เนี่ยครับใช้การส่งสัญญาณแบบ โอ สาม Pro Transmission Technology นะครับมันคือเทคโนโลยีการส่งสัญญาณแบบเดียวที่อยู่ในโดรนของ DJI นั่นแหละนะครับซึ่งมันทำให้ส่งสัญญาณได้ไกลมากถึง สองหมื่น ฟุตนะครับหรือราวหกกิโลเมตรเลยทีเดียวเชียวนะฮะแล้วก็สามารถส่งสัญญาณภาพกลับมาได้สูงสุดที่ Full เอช ดี หกสิบ เฟรมนะครับและยังสามารถส่งสัญญาณเสียงเป็น สิบหก บิต สี่สิบแปด กิโลเฮิรตซ์กลับมาได้ด้วยเช่นกันนะครับเพียงพอต่อการมอนิเตอร์เสียงแบบสบายๆครับถ้ายังกลัวว่าสัญญาณไม่แรงพอนะครับก็จะมีตัวช่วยคือเสาสัญญาณ High Gain Antenna นะครับเหมือนในโดรนเลยในโดรนไอตัว เอฟ พี วี นะครับก็เปลี่ยนเปลี่ยนเสาได้นะครับมันจะช่วยให้สัญญาณแรงขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวเชียวนะครับหรือในสถานการณ์ที่สัญญาณชนกันก็สามารถที่จะปรับในส่วนของ Channel ได้ด้วยนะครับเออนะก็คิดมาเผื่อหมดแล้วนะครับประมาณนี้นะสิ่งหนึ่งที่ทำให้ DJI Transmission ได้เปรียบกว่าคนอื่นนะครับก็คือการที่เขาสามารถควบคุม gimbal ได้ด้วยนะครับโดยใช้จอรับภาพที่เป็นรีโมทในร่างเดียวกันเนี่ยนะครับเพราะว่าสัญญาณเนี่ยมันเป็นแบบ end to end นะครับคือพูดง่ายๆว่าส่งสัญญาณได้ทั้งไปแล้วก็กลับนะครับคือตัวส่งก็ส่งภาพกลับมานะครับส่วนตัวรับเนี่ยก็เป็นเสมือนรีโมทที่สามารถส่งสัญญาณไปสั่ง gimbal ได้ด้วยเออนะครับความสามารถควบคุม gimbal อย่าง DJI อาร์ เอส สาม Pro ที่เปิดตัวมาพร้อมกันได้ด้วยนะครับโดยเราจะใช้พวกฟังก์ชัน Force Pro ก็ได้นะครับอ่าก็คือใช้ gyroscope นะครับควบคุม gimbal ได้นะครับพลิกไปพลิกมา ก็สามารถที่จะควบคุม gimbal ได้เลยนะครับสำหรับซีนที่ต้องการการปรับมุมกล้องไปด้วยนะครับรวมไปถึงการควบคุม Follow Focus Motor นะครับที่เป็นอุปกรณ์เสริมสำหรับ gimbal นะโดยใช้งานคู่กับ DJI Master Wheel นะครับเพื่อความนุ่มนวล smooth อะไรก็ว่ากันไปอันนี้ก็คือสามารถควบคุมโฟกัสได้นะครับหรือจะไปใช้ในส่วนของ Ronin โฟร์ ดี Hand Grip นะครับมันก็จะเป็น Hand Grip ของ Ronin โฟร์ ดี นั่นแหละซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมเคยลองเจ้าตัวนี้แล้วนะครับลองใน Ronin โฟร์ ดี นะก็เฮ้ยมันมันมันดีนะเอาจริงมันดีมากๆนะครับสะดวกมากๆด้วยตัวนี้นะครับผมจริงๆยังไม่หมดนะถ้าคุณใช้กล้อง Sony ด้วยแล้วนะครับคุณ สามารถเข้าไปปรับเมนูกล้องไร้สายผ่านจอที่เป็นตัวรับได้เลยนะครับ ผ่านฟังก์ชันที่ชื่อว่า Mirror Mode นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยนะครับครบจบที่ Ecosystem ของ DJI ได้เลยนะครับ ซึ่งถ้าเป็น Video Transmission ของหลาย ๆ ยี่ห้อที่พูดมาก่อนหน้านี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะทำได้แค่ส่งภาพมาเพื่อมอนิเตอร์นะครับ ส่วนอุปกรณ์อื่นๆอย่าง Follow Focus ที่มันเป็นไร้สายนะ อุปกรณ์ที่ควบคุมกล้องทุกอย่างมันก็จะแยกกันมานะ เป็นอุปกรณ์ที่ต้องเอามาประกบกันอ่าแล้วก็ค่อยใช้อะไรก็ว่ากันไป ไม่ได้เป็น Ecosystem ที่ใช้ตัวนี้ควบคุมนู่นนี่นั่นได้ทั้งหมดเลยประมาณนี้นะครับ ไอ้เจ้าหน้าจอนะครับที่ทำหน้าที่เป็นรีโมทไปในตัวด้วยเนี่ยนะครับ เรื่องสเปคที่ควรจะมีของการเป็นหน้าจอมอนิเตอร์ดีๆ มันก็มีมาให้นะ หน้าจอมีขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ touch screen ได้ความสว่าง พันห้าร้อย nit นะ แล้วก็มีขอบเขตสีหรือว่า Color Gamut ที่กว้างมากๆ สามารถแสดงขอบเขตของทั้งสีและแสงได้ค่อนข้างกว้างอ่ะนะครับ คือทำหน้าที่เป็นทั้งจอมอนิเตอร์แล้วก็รีโมทควบคุม gimbal นะครับ มีตัวช่วยในการวัดแสงนะครับ ในการโฟกัสนะ ในการ Composition Assist นะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในพวก LiDAR Waveform นะครับ LiDAR Waveform ก็คือมันเหมือนใน Ronin โฟร์ ดี อ่ะที่มันเป็นแบบเป็น โอ้ ผมอธิบายยังไงดี มันคล้ายๆ waveform แต่ว่ามันเป็น waveform ที่บอกว่าระยะโฟกัสมันเป็นระยะอะไรอะไรเงี้ยเข้าแล้วไหมอะไรเงี้ยนะ อันนี้ก็ต้องทำงานร่วมกับ LiDAR แหละเออนะครับ Zebra Waveform False Color Peak Focus นะ Peaking Focus นั่นแหละนะครับ รวมไปถึงมันสามารถบันทึกไฟล์แล้วก็ Playback ได้ที่ Full เอช ดี หกสิบ เฟรมได้นะครับ แล้วก็ได้ไฟล์ เอช สองหกสี่ นะประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวส่งสัญญาณ transmitter นะครับที่ติดกับกล้องนะครับรองรับขาเข้าได้ทั้ง เอช ดี เอ็ม ไอ เป็น Full Size นะครับ แล้วก็ เอส ดี ไอ สำหรับกล้องภาพยนตร์ทั้งหลายแหล่อะไรเงี้ยนะครับ ส่วนขาออกก็จะมีแต่ เอส ดี ไอ อย่างเดียวนะประมาณนี้นะครับ ข้อดีอย่างหนึ่งของไอตัว transmitter นะครับหนึ่งตัวเนี่ยนะครับก็คือสามารถส่งสัญญาณให้ receiver ได้หลายตัวนะเออคือจริงๆเขามี สอง โหมดแหละนะครับ โดยที่โหมดแรกเรียกว่า Control Mode เนี่ยคือสามารถใช้ transmitter หนึ่งตัว แล้วก็เป็น receiver ได้ สอง ตัวในการใช้งานนะครับ ก็คือแยกคนควบคุมเลย อันนึงก็ควบคุมกล้องไปนะ ควบคุมไอตัว DJI Gimbal ไปนะครับ แล้วก็อีกตัวก็เป็น Focus Puller อะไรก็ว่ากันไปนะครับ เออ นะ Control Mode เนี่ยก็คือจะแยกได้สองเออได้สอง receiver นะครับโหมดที่สองนะครับก็คือในส่วนของ Broadcast Mode นะครับหรือว่าโหมดออกอากาศ อันนี้ก็จะใช้ receiver ได้ไม่จำกัดจำนวนเลย เออนะคือหลังจากที่เหลามาให้ฟังทั้งหมดนะต้องบอกว่าความสามารถเกิน Video transmission ไปมากนะครับ เอาแค่เรื่องสัญญาณก็คุ้มแล้วครับ เพราะว่า Video transmission เนี่ยที่ส่งสัญญาณได้ระดับ หก กิโลเมตรเนี่ยในราคานี้เนี่ยมีคนบอกผมว่านะครับแค่เอามอนิเตอร์เฉยๆในราคานี้ก็คุ้มแล้วนะครับ ยังไม่รวมที่เขามี Ecosystem นะที่ทำให้สามารถทำได้ทุกอย่างนะครับเพิ่มขีดความสามารถของ Production ของคุณนะครับ ผมว่าเท่านี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะ เออนะครับส่วนคนที่สนใจนะครับก็สามารถจองได้แล้วนะครับที่ ZoomCamera ทุกช่องทางนะครับหรือที่ลิงก์ในคำอธิบายด้านล่างนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขออนุญาตลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีสวีดัตครับผม บ๊ายบาย